มาถึงคนวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 16 เมษายน 66 ถึง 30 เมษายน 66 นี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เฮ้ย โชคลาภมี เงินเป๊ะปังมา ชัวร์ มีดวงถูกหวยสูง นะคะ ก่อนที่จะได้ดูรายละเอียดของดวงประจำรายปักษ์นี้กันนะคะ กับฝนพรหมญาณเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนด้วยเนาะ ก็บอกเลยว่าในรายละเอียดดังกล่าวนี้ 15 วันที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับทุกๆคนเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการ 15 วันแห่งช่วงแบบเปล่งแสง กลัวไม่รู้ว่าคนเกิดเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เนาะ ก็จะดูแบบว่า มีเงินมีทองเข้ามา แล้วก็ต้องมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ทีนี้ใน 15 วันนี้มันต้องใช้เงินตามอำเภอใจร้อน แต่ถ้ารู้อย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องอำเภอใจมา มันก็จะดี ทีนี้มันเด่นชัดเรื่องไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของพรหมญาณนะ ขึ้นไพ่มาเนี่ย เขาบอกเลยว่าจะถูกรางวัล หรือถ้าเกิดใครไม่ได้เล่น การเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรเนี่ย ธุรกิจก็จะรุ่งเรืองภายใน 15 วันนี้เช่นกัน สำหรับคุณพ่อคุณแม่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เอง ช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพคุณพ่อคุณแม่สักนิดนึง เกี่ยวกับอาการเวียนหัวอาจเป็นเพราะอากาศร้อน ข้อที่1นะคะ อากาศร้อนดื่มน้ำเยอะทำให้กรดไหลย้อน อาจจะมีการปวดท้อง ยังไงแล้วก็ กิน ผลไม้แล้วก็ผักให้ balance นิดนึงดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีๆ แต่ผลไม้เดี๋ยวก่อนเล่าใหม่ ไม่ใช่ทุเรียนนะวิ ใจเย็นๆนะคะ เอาทุเรียนเบาๆ อย่าทุเรียนเยอะๆ เดี๋ยวความดันจะขึ้นนะคะ ส่วน ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์เอง คนที่เป็นเจ้าของกิจการ คุณบอกเลยใช้เวลาตั้งแต่ 15 วันนี้ในการปรับ คนที่เป็นเจ้าของนะ ลูกน้องตัวเองจะรู้สึกกังวลเครียดถ้าคุณมีบริวาร คุณทำค้าขายออนไลน์เนี่ยก็รู้สึกว่าบริวารจะควบคุมยากหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับในองค์กร ซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณ แต่คุณควรโฟกัสไปที่ บริวาร ถ้าบริวารของเขาเนี่ยของคุณเนี่ยมีค่ากับคุณอยู่นะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในองค์กร อันนี้บอกเลยต้องระวัง ถ้า เราไม่มีเขาเราก็ทำงานลำบากเนาะตัวเองเนาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ แต่ มีเรื่องที่อยากจะบอกว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนงาน คนที่เป็นภาวะพนักงานบริษัท อยู่ในองค์กร ช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรหลังจากเปิดสงกรานต์มา เราก็ต้องทำงานแล้วเนาะต้อง working ละอย่างเงี้ย มันจะหงอยๆหน่อยเกี่ยวกับการปรับตัวอาจจะเสพติดกับวันหยุดที่ได้มายาวๆเนี่ยนะคะ ทุกคนคะ ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองเหนื่อย แต่อยากจะทำงานในองค์กร อารมณ์ที่เราได้หยุดยาวๆมา เรายิ่งรีบรีบฟื้นฟูขึ้นมาเร็วๆ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอยู่จะทำงานไม่ทัน ทีนี้ถ้าคุณไม่เข้าใจการสื่อสารในองค์กร หลังจากเปิดสงกรานต์มาแล้ว ทำอะไรก็ได้ที่มีความเข้าใจจากการได้รับคำสั่งหรือ มีการประชุมร่วมกันหากคุณไม่เข้าใจในภาษาของภาษาเขียนแนะนำการฮัลโหลกันนะคะการใช้ voice การใช้น้ำเสียงจะทำให้คุณลดปัญหาในองค์กรลงและที่สำคัญ คนอาทิตย์บอกว่าพี่ฝนอยากเปิดกิจการส่วนตัวจังเลย มันขึ้นมาชัดมากเลยว่ากิจการส่วนตัวกำลังขึ้นรูปขึ้นร่างแล้วปั้นโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว รับประกันว่าปั้นโปรเจกต์เที่ยวนี้ ทำทุกอย่างอย่างละเอียด แล้วคุณจะไม่สุ่มเสี่ยงนะจ๊ะทีนี้เขาบอกเลยว่าสำหรับคนที่คิดจะซื้อ ที่ดิน บ้านมือสอง คุณอาจจะต้องมีหนทางในการที่เจอแหละ หนทางในการที่ จะต้องทำเครดิต ทำ statement ย้อนหลังให้ดีความเป็นหนี้มาละแต่เป็นหนี้ดีไม่ใช่เป็นหนี้ไม่ดี เป็นเรื่องราวดีๆเลยแหละแต่ในสำหรับเรื่องชีวิตคู่ฝนเตือนคู่ของคุณอาจจะรู้สึกแบบ ดุดันไปนิดนึงอะ ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่อยากใช้รถยี่ห้อนั้นเดี๋ยวจะดุดันไม่เกรงใจใครก็เบาได้ก็เบาดีกว่านะคะก็จะบอกคนเกิดวันอาทิตย์ว่าช่วงนี้แฟนของเขาเนี่ย แฟนของคุณดีกว่า ค่อนข้างแบบ อาจจะมีแบบคำพูดคำจาที่ไม่น่ารักกันถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีมากมากเลยนะคะฉะนั้นผลสรุปเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของธุรกิจดีการเริ่มต้นใหม่ในการปรับ mindset ในการทำงานดีนะคะ เรื่องโชคลาภไม่จำเป็นต้องเรื่องหวยเสมอไปนะคะโชคลาภที่ได้จากโบนัสพิเศษสำหรับการจบไตรมาสแรกของการทำงานเมื่อเดือนมีนา สิ้นเดือนนี้คุณอาจจะได้รับแบบพิเศษนะคะถ้าเกิดบริษัทของคุณหรือองค์กรของคุณได้รับเป็นแจกเป็นไตรมาสนะที่รักนะมันจะบอกว่า ได้รับเงินแบบดุดันไม่เกรงใจใครแล้วก็ใช้เงินแบบ ไม่ต้องดุดันเกรงใจตัวเองบ้างจะดีนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปห่วงสุขภาพเรื่องคนเกิดวันอาทิตย์ เกี่ยวกับ สายตานะคะอาจจะต้องมีการไปตัดแว่นกันแสงตัดแว่นสายตาเอียง นะคะ สำหรับ ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องตาหลัง แล้วก็ปวดศีรษะ ทุกอย่างจะบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากความกังวลของตัวเองข้อที่2ฝุ่นนะจ๊ะฝุ่นเนี่ยประจำทุกวันต้องระวังเลยแหละเพราะ PM เขามองเล็กมากยังไงแล้วที่บ้านทุกคนนะคะมีเครื่องฟอกอากาศไว้ซื้อเป็นของขวัญให้กันก็จะดีนะคะทีนี้มาถึงบอกว่าพี่ฝนถ้าหนูอยากได้โชคลาภหนูจะไปไหว้พระที่ไหนดีเพื่อขอโชคลาภนะในช่วงเวลานี้ฝนแนะนำว่าไปที่วัดเต้งเน่งยี่วัดจีนศาลเจ้าจีนนะคะ จะเป็นแล้วก็น้อมบุญถวายท่านก่อนนะคะ คือบุญกุศลใดที่เราได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยขอน้อมให้กับเทพเจ้า องค์นั้นแล้วค่อยอธิษฐานจิต ขอพอเมื่อได้รับแล้วเนี่ยต้องรู้จักแบ่งปันด้วย เทพเจ้าดังกล่าวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ที่คุณจับต้องไม่ได้ จะประทานให้คุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ หลังสงกรานต์นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ